บีเอ็มดับเบิลยู มิลเลนเนียม ออโต้ หาดใหญ่นะคะ วันนี้ก็มีการจัดงาน The House of Lux สัมผัสโลกแห่งหรูหราไร้ขีดจำกัด พร้อมมีการจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษส่งท้ายปีค่ะ ระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 กันยายนนี้นะคะ บีเอ็มดับเบิลยู มิลเลนเนียม ออโต้ หาดใหญ่ ผู้จำหน่ายรถยนต์ BMW อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้บริษัท Millennium Group Corporation จำกัดมหาชน ได้มีการจัดงาน The House of Lux โดยทางด้านคุณพรชัยลีลาเกียรติไพบูลย์นะคะผู้จัดการทั่วไป Millennium Auto Group สาขาหาดใหญ่ และก็สาขาภูเก็ตนะคะระบุว่า BMW นะคะ Millennium Auto หาดใหญ่ตั้งใจจะรังสรรค์ประสบการณ์สุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบความหรูหรา มีระดับในสไตล์ The House of Lux ในการสัมผัสความหรูหราเพื่อการเดินทางสุด Exclusive ผ่านยนตรกรรมนะคะหลากหลายรุ่น โดยมีการเชิญชวนลูกค้านะคะทุกคนไปทดลองขับ สัมผัสโลกแห่งความหรูหราไร้ขีดจำกัดสำหรับประสบการณ์อันน่าจดจำที่จะเปลี่ยนนิยามความหรูหราไปตลอดกาล โดยได้มีการยกทัพนะคะยนตรกรรม BMW หลากหลายรุ่นค่ะ พร้อมกับการอัดโปรโมชั่นนะคะ ที่โชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจร BMW Millennium Auto สาขาหาดใหญ่ พร้อมเสิร์ฟข้อเสนอสุดพิเศษโดนใจแห่งปีมากมายค่ะ ก็งานนี้นะคะก็บอกว่าอย่างเช่นพิเศษเมื่อจอง BMW รุ่นที่ร่วมรายการ หากนำรถเก่านะคะมาเทรดอินมูลค่าสูงสุด 900,000 บาท แล้วก็ยังมีฟรี BMW Ultimate Upgrade สูงสุด 6 ปี BMW นะคะ Wallbox พร้อมติดตั้งรวมทั้ง Excellent Club มอบสิทธิประโยชน์เหนือระดับสำหรับลูกค้าคนพิเศษ ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขที่ทางบริษัทกำหนดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ในวันเสาร์ที่ 28 กันยายนนี้ ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษให้ทุกคนได้ไปลิ้มรสอาหาร และก็เครื่องดื่มที่คัดสรรมาโดยเฉพาะ โดยเชฟบอสรองแชมป์จากรายการ MasterChef UK 2018 เจ้าของร้านเริ่ม ร้านอร่อยเด่นดังแห่งเมืองหาดใหญ่ด้วยค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้ค่ะที่ BMW Millennium Auto Group สาขาหาดใหญ่นะคะ หรือที่เว็บไซต์นะคะ www.millenniumauto.co.th หรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไปได้นะคะที่ 1286 ค่ะ